ต่อไปตัวอย่างที่2นะครับเขาให้หา2ลิมิตนะ ให้หาค่าของลิมิตของฟังก์ชันนี้ เมื่อ x ไปที่บวก infinity นะครับเป็นข้อกอเนาะส่วนข้อขอเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันเดิมนี่แหละนะครับแต่ให้ x ไปที่ลบ infinity จะทำให้ดูแต่ข้อกอไก่นะครับข้อขอไข่ทำคล้ายๆกันนะเพราะว่าอ้างทฤษฎีบทเดียวกันนะครับ ข้อกอไก่นะครับข้อกอไก่ ให้หาลิมิตนะครับ x ไปที่บวก infinity ของฟังก์ชัน 5x กำลัง2ลบ 8x ลบ3ส่วน 3x กำลัง2บวก2นะครับ ฟังก์ชันแบบนี้นะครับฟังก์ชันแบบนี้เขาเรียกว่า เป็นฟังก์ชันตรรกยะนะครับฟังก์ชันตรรกยะก็คือฟังก์ชันที่เขียนในรูปเศษส่วน โดยตัวเศษเป็นพหุนามตัวส่วนก็เป็นพหุนามเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาไอ้ตัวพวกนี้มาหาลิมิตนะครับ วิธีการก็คือให้ดูพหุนามตัวที่เป็นตัวส่วน ว่ามันเป็นดีกรีอะไรนะครับ ดีกรีของพหุนามก็คือเลขยกกำลังของ x ที่มากสุดในพหุนามนั้นนะครับ สังเกตว่าไอ้ตัวล่างเนี่ยเป็นพหุนามดีกรี2นะครับ เห็นไหมดูจากเลขนี้ เพราะว่า x มันยกกำลังมากสุดที่ x กำลัง2นะครับ ดังนั้นตรงนี้ดูแล้วว่าเป็นดีกรี2เราก็หารทั้งเศษและส่วนของไอ้ตัวนี้ด้วย x กำลัง2นะครับ ดังนั้น ก็ใส่ลิมิตไปนะครับลิมิตเดิมตัวนี้บวก infinity หารทั้งเศษและส่วน นะด้วย x ยกกำลัง2นะครับดังนั้นตัวเศษก็จะได้5บวก8ส่วน x ลบ3ส่วน x กำลัง2นะครับ และตัวส่วนนะก็จะได้เป็น3บวก2ส่วน x กำลัง2นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วคราวนี้ก็ take limit ค่อนข้างง่ายละนะครับก็กระจายลิมิตเข้าไปทั้งเศษและส่วนก่อนนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันผลหารที่เราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปทั้งเศษและส่วนได้เพราะว่าไอ้ตัวส่วนนี้นะครับพอ take limit แล้วค่าของลิมิตมันจะมีค่าเท่ากับ3บวก0ใช่ไหม ลิมิตเนี้ยนะครับของค่าคงที่ได้3ลิมิตไอ้ตัวนี้ เมื่อ x ไปที่ infinity ก็จะได้เป็น0ใช่ไหม3บวก0ก็ได้3ซึ่งมีค่าไม่เท่ากับ0นะครับดังนั้นลิมิตนี้ก็กระจายเข้าไปทั้งเศษและส่วนได้ ก็จะได้เป็นลิมิต5บวก8ส่วน x นะครับลบ3ส่วน x กำลัง2ส่วนด้วยลิมิตนะครับให้ x ไปที่บวก infinity ของ3บวก2ส่วน x กำลัง2นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ take ลิมิตเข้าไปเลย ตัวข้างบนนะครับลิมิตเลข5ได้5ลิมิต8ส่วน x ได้0แล้วก็ลิมิต3ส่วน x กำลัง2ก็ได้0เหมือนกันดังนั้น ตรงนี้ก็จะได้5บวก0ลบ0นะครับ ส่วนตัวข้างล่างนะครับลิมิตค่าคงที่3ได้3ลิมิตของ2ส่วน x กำลัง2ได้0ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น3บวก0นะครับ ท้ายที่สุดก็ได้ลิมิตนี้มีค่าเท่ากับ5ส่วน3นั่นเองนะครับ